ค่ะและในช่วงของ AEC Plus กับเกษมสันต์พบกับอาจารย์เกษมสันต์ค่ะอาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับดร.รุ่งครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์คะหลายๆเมืองนะคะหลายๆประเทศเนี่ยในอาเซียนบวกเนี่ยนะคะก็มีการเคยย้ายเมืองหลวงไปแล้วนะคะอาจารย์คะ
เป็นเรื่องธรรมชาติ
ค่ะ
พอดีเมียนมาเขาย้ายแล้วก็วิจารณ์กันเยอะ
ค่ะ
บ้างก็บอกโอ้โหผู้นำดวงต้องถูกเมืองนั้นเมืองนี้บ้างก็เป็นทำเลยุทธศาสตร์กันคนอื่นมาโจมตีก็หลากหลายเหตุผลแต่ว่าไม่มีใครทราบแน่ชัด
ค่ะ ว่าทำไมนะคะค่ะ
นะครับแต่เขาก็ย้ายไปแล้วแต่เมืองหลวงแห่งล่าสุดของกลุ่มอาเซียนเรานะครับชื่อเนบิด่อร์ต้องออกเสียงว่าเนบิด่อร์
เนบิด่อร์นะคะเพราะฉะนั้นในรายการของเราเราก็จะพูดถ้าจะพูดคำว่าเนบิด่อร์ภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษเนปิโตเนี่ยเราก็จะพูดเนบิด่อร์คือออกเสียงตามทางที่เมียนมาเขาค่ะ
เนบิด่อร์ครับ เนบิดอร์ ออกเสียงตามคนเมียนมาเขานะครับจะได้รักกัน
ค่ะ
นะครับผมมีรายงานพิเศษเกี่ยวกับเมืองหลวงแห่งใหม่แห่งนี้เนบิด่อร์เชิญชมครับ
เนบิดอลเป็นชื่อเมืองหลวงใหม่ของเมียนมา มีความหมายว่ามหาราชธานี หรือที่อยู่ของกษัตริย์ ถ้าแปลตรงตัวคำว่าเนนั้นหมายถึงพระอาทิตย์ คำว่าบีนั้นหมายถึงเมือง ส่วนคำว่าดอลนั้นหมายถึงความยิ่งใหญ่ กรุงเนบิดอลถูกสร้างขึ้นอย่างเงียบๆ โดยนายพลตานช่วย ตั้งแต่ปี 2545 ต่อมาในปี 2548 ก็ได้มีการประกาศย้ายเมืองหลวงจากกรุงย่างกุ้ง มาที่กรุงเนบิดอลทั้งๆที่ยังสร้างไม่เสร็จ เพียงระยะเวลา 3 ปีกว่าๆ กรุงเนบิดอลก็เริ่มเสร็จสมบูรณ์ แต่ยังไม่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าไปยนโฉม เพิ่งมาเปิดอย่างเป็นทางการก็เมื่อปี 2556 นี้เอง ภูมิศาสตร์ของกรุงเนบิดอลนั้นมีความน่าสนใจมากๆ เพราะตั้งอยู่ใจกลางประเทศในเขตมันดาเลย์บนพื้นที่กว่า 7,000 ตารางกิโลเมตร ใหญ่กว่าสิงคโปร์ทั้งประเทศถึง 10 เท่า ตั้งอยู่ห่างจากกรุงย่างกุ้งไปทางตอนเหนือราว 320 กิโลเมตร ถ้าเดินทางโดยรถยนต์จะใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ปัจจุบันมีคนเข้าไปอยู่อาศัยแล้วราว 900,000 คน ผังเมืองของกรุงเนบิดอลจะแบ่งออกเป็น 4 โซนหลัก คือโซนราชการ โซนทหาร โซนอุตสาหกรรม และโซนโรงแรมที่มีอยู่ถึง 24 แห่งกว่า 1,600 ห้อง และที่เห็นอยู่นี้คือโซนบ้านพักราชการระดับสูงสำหรับบรรดารัฐมนตรี รัฐมนตรีช่วย อธิบดี และข้าราชการระดับสูง ส่วนโซนข้างหลังนี้จะเป็นโซนธุรกิจอย่างร้านค้า ร้านอาหาร และห้างสรรพสินค้า และเราจะเห็นวงเวียนดอกไม้แบบนี้อยู่ทุกมุมเมืองของเนบิดอล ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 9 วงเวียน แต่ละวงเวียนก็จะประดับประดาไปด้วยดอกไม้และน้ำพุ ตอนกลางคืนก็จะเปิดไฟหลากหลายสีสัน สวยงามแตกต่างกันไปตามแต่ละวงเวียนค่ะ ถนนในกรุงเนบิดอร์นี่ก็ไม่ธรรมดาเลยนะคะ เพราะมีถึง 8 เลน ใหญ่กว่าถนนในประเทศอาเซียนทุกประเทศเลยก็ว่าได้ ถนนนี้ว่าใหญ่แล้วนะคะ ต้องไปดูถนนด้านหน้ารัฐสภาและทำเนียบรัฐบาล ที่เมียนมาเขาเรียกว่าลูต่อ ที่มีถึง 20 เลน เพราะไว้ใช้เป็นรันเวย์ฉุกเฉินด้วยค่ะ คนส่วนใหญ่รู้จักกรุงเนบิดอร์มากขึ้น จากการเป็นเจ้าภาพงานซีเกมครั้งที่ 27 เมื่อปี 2556 และยังใช้เป็นสถานที่ที่จัดประชุมสุดยอดผู้นำอาเซียนครั้งที่ 24 เมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมา แม้ว่ากรุงเนบิดอร์จะใหญ่เกินกว่าจำนวนประชากรที่เข้าไปอาศัยอยู่ในตอนนี้ แต่อีกไม่กี่ปีข้างหน้า กรุงเนบิดอร์ที่ใหญ่โตแต่เงียบเหงา ก็จะครึกครื้นไม่แพ้กรุงย่างกุ้งอย่างแน่นอนค่ะ
ค่ะเราทราบนะคะเรื่องราวของเนบิด่อร์แล้วนะคะเขาก็เจริญแล้วที่สำคัญเนี่ยดิฉันไปอาจารย์ไปดิฉันประทับใจถนนกว้างมากค่ะอาจารย์วิ่งไปเลยอะค่ะวิ่งไปเรื่อยๆไม่มีติด
คือเขาตั้งใจผมคิดว่าได้อิทธิพลจากการสร้างเมืองของประเทศจีน
ค่ะ ค่ะ
ไม่ว่าจะไปมณฑลไหนหรือเมืองไหนของจีนจะเห็นว่าสิ่งแรกที่ต้องใหญ่สุดคือถนน
อืมค่ะ
10 เลนใหญ่ไว้ก่อน แล้วอย่างอื่นจะตามมาเอง
กว้างไว้ก่อนค่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดถนนเล็กตึกรามบ้านช่องมาอยู่เวลาขยายขยายยาก ผมคิดว่านี่น่าจะเป็นความคิด
ค่ะ
ตอนนี้กรุงเนบิดอร์เนี่ยนะครับคนเพิ่งไปยังไม่ถึงล้านคน
อืมค่ะ
ประมาณ 900,000 คน วันที่เข้าไปเนี่ย ปี 2548 6 วันที่ 6 เดือน 11 2548 6:47 นาทีเริ่มเข้า
ค่ะ อื
อีก 5 วันยิ่งน่ารักใหญ่วันที่ 11 เดือน
มเป็นเลิก ค่ะ
11 2548 นะครับรถ1รถบรรทุกทหาร 1,100 คัน
ค่ะ
ขนทหาร 11กองร้อย
เดินทางเข้าไป อืม
ออฟฟิศรัฐบาลสำนักงานรัฐบาลอีก 11 สำนักงานไปก็ทยอยทยอยไป แต่ว่าวันนี้ยังเหงาอยู่มาก
ค่ะ
เมืองใหญ่เป็นเมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียนนะครับผมมีตัวเลขให้ดูว่าเมืองแต่ละเมืองใหญ่โตกันขนาดไหนลองดูนะครับเนบิดอร์เนี่ยมีพื้นที่ทั้งหมด
ค่ะ
7,054 ตารางกิโลเมตร
ค่ะ โอ้โห
นึกถึงภาพกรุงเทพนึกถึงภาพสิงคโปร์ก็ได้
ค่ะ
สิงคโปร์นี่ประมาณ 700 ตารางกิโลเมตร 10 เท่าของประเทศสิงคโปร์ทั้งประเทศ
ใหญ่กว่า สิงคโปร์ทั้งเกาะเลยนะคะค่ะ
ใหญ่กว่านะครับนี่นะครับย้ายมาจากยันกนนะครับตอนนี้ประมาณ
ค่ะ
7,054 ตารางกิโลเมตรคนประมาณ 900,000 คนนะครับส่วนนครเวียงจันทน์ เรื่องย้ายเมืองหลวงก็เป็นเรื่องธรรมดา 218 สปป.ลาวเมืองหลวงชื่อหลวงพระบาง
ค่ะ อืม
วันนี้ย้ายมาเวียงจันทน์ 3,920 ตารางกิโลเมตรคนอยู่ประมาณ 780,000 คนเศษๆ
ค่ะ
นะครับเทียบกับเมืองก็ค่อนข้างหนาแน่นฮานอยเนี่ย มีพื้นที่ 3,345 ตารางกิโลเมตรนะครับคนอยู่ 7 ล้านคน
อืม
เวียดนามประเทศใหญ่คน 90 กว่าล้านนะครับเพราะฉะนั้นเมืองนี้อยู่
ค่ะ
7 ล้านกรุงเทพมหานคร 1,569 ตารางกิโลเมตรคนเฉพาะในตัวเมืองเองจริงๆประมาณ 8 ล้านแต่ถ้ารวมปริมณฑล
โอ้โหเยอะกว่านั้นเยอะ
รวมนนทบุรีครับพื้นที่จะใกล้เคียงกับเนบิดอร์
ค่ะ นี่ไปดอกค่ะ
คือประมาณ 7,000 ตารางกิโลเมตรนะครับแล้วคนก็ 14 ล้านนะครับ
ค่ะ โอ
จาการ์ตาเขาเป็นเมืองที่โดนย้ายมาเหมือนกัน
้ ค่ะ
อย่างยอกจาการ์ตานะครับ2492 ย้ายมาพื้นที่ไม่ใหญ่เท่าไหร่ 240 ตารางกิโลเมตรคนทั้งหมดเนี่ย9ล้านเศษ
9 ล้าน
แต่ถ้ารวมปริมณฑลเนี่ย28 ล้าน
โอ้
ยาการ์ตานี่ถือเป็นเมืองซึ่งค่อนข้างแน่นน้ำท่วมเหมือนเมืองไทย
ค่ะ ค่ะน้ำท่วม
โจโควีกำลังคิดจะสร้างเขื่อน
เร็วค่ะ อืม
กั้นเมืองกำลังมีปัญหามลพิษรถติดเหมือนเมืองไทยนะครับเคยมีดำริประธานาธิบดีคนที่แล้ว
ค่ะ
SBY ซูซิโลบำบังยูโดโรคิดจะย้ายเหมือนกันแต่ยังไม่สำเร็จเดี๋ยวไปดู
ค่ะ ค่ะ
เมืองหลวงที่ใหญ่ที่สุดใหญ่ทั้งประเทศเลยคือสิงคโปร์ทั้งประเทศมีอยู่เมืองเดียวเป็นเมืองหลวงนะครับ716
สิงคโปร์ <laughs> ค่ะ
ตารางกิโลเมตรนะครับมีคนอยู่5ล้าน5ตัวเลขกลมๆนะครับประมาณ5ล้าน5ก็ค่อนข้างอึดอัดกันอยู่หน่อยอยู่ตรงนั้น
ค่ะ เพราะเขาเล็กเหลือเกินนะคะอาจารย์ค่ะ
ใช่กรุงพนมเปญ678นะครับคนอยู่1,500,000 คนอยู่ในกรุงพนมเปญที่เหลือกระจายกันออกไป
อืม ก็สบายๆนะคะพนมเปญ
ค่อนข้างสบายๆครับชีวิตยังมีความสุขมากอยู่ที่นั่น
ค่ะ อืม
กัวลาลัมเปอร์240 ตารางกิโลเมตรนะครับ243 ตารางกิโลเมตรคนประมาณ1.6 ล้าน
อืม
ก็ค่อนข้างแน่นเหมือนกัน
ค่ะ
มาเลเซียมีการย้ายเมืองราชการ 2542 ทีแรกอัดอยู่กัวลาลัมเปอร์หมด
ค่ะ
นะครับไปสร้างเมืองราชการใหม่ปุตราจายา
อืมพุตาจายาค่ะ
ครับก็ให้คนไปใน 2542 ส่วนเมืองหลวงของประเทศบรูไนนะครับบันดาเสรีเบกาวัน 100 ตารางกิโลเมตรตัวเลขกลมๆมีคนอยู่ประมาณ 200,000 สบายๆนะฮะอันนี้เป็นเมืองสบายๆทั้งประเทศมีไม่ถึง
อืม ค่ะ
500,000 คน
ค่ะ ส่วนมะนิลานี่เล็กที่สุดนะคะ
มะนิลาเนี่ยย้ายมาจากเมืองเกซอนซิตี้เกซอนเนี่ยมี
ค่ะ
2,519 ตอนนี้เป็นมะนิลานะครับ ในพื้นที่จริงๆ38 ตารางกิโลเมตรคนอยู่ 1.6 ล้านแต่ถ้ารวมปริมณฑลด้วยจะ600
ค่ะ
กว่าตารางกิโลเมตรนะครับคน
ค่ะ
11 ล้านคนก็ค่อนข้างอึดอัดนิดหน่อยนะครับอันนี้เป็นเมืองหลวงของ
อืม
AEC ของอาเซียน
ค่ะ หลายๆเมืองก็มีการย้ายอยู่แล้วนะคะค่ะอืมค่ะ
ไปดู ใช่มีเป็นเรื่องปกติครับการย้ายไปดูเมืองหลวงของกลุ่มอาเซียนบวก6กันบ้าง
ค่ะ
นะครับ ใหญ่ที่สุดอยู่ในกลุ่มอาเซียนบวก6ใหญ่กว่าอาเซียนด้วยก็แน่นอน
แน่นอนค่ะ
กรุงปักกิ่งนะครับ 16,800 กับ1ตารางกิโลเมตรแต่คนอยู่ที่นี่ก็ไม่ธรรมดา
โอ้ ค่ะ อืม
21 ล้านคนอยู่ที่กรุงปักกิ่งก็แน่นเหมือนกันนะครับส่วนโตเกียวเนี่ย
ค่ะ
2,411 เดิมเมืองหลวงญี่ปุ่นเกียวโต
ค่ะ
นะครับอยู่ตรงคันไซนี่ย้ายมาคันโตเป็นโตเกียว 2,188 ตารางกิโลเมตรเนี่ยคน 13 ล้านคนเศษนะครับก็อึดอัดดีเหมือนกันนะครับ
อืม แน่น
แน่นเหมือนกัน
นะคะต้องบอกว่าแน่นเลยค่ะ
นิวเดลีเมืองหลวงของอินเดียนะครับ24ก่อน
อ่าค่ะ
2490 เมืองหลวงชื่อกัลกัตตา
อืม
เราย้ายมาตรงนี้ 1,484 ตารางกิโลเมตรคนหลายล้านคนอยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ไปแคนเบอร์รา
ส่วนแคนเบราของออสเตรเลียนะคะ
814 ตารางกิโลเมตรนะครับคน 300,000 กว่าคน
อืม
สบายๆนะครับกรุงโซลน่าสนใจครับ605 ตารางกิโลเมตรมีคน 10 กว่าล้านคน
โอ้โห
ถ้ารวมบริวารด้วย 25 ล้านคน
โอ้โห
กรุงโซลวันนี้เกาหลีใต้ไปสร้างเมืองใหม่เซจงซิตี้นะครับออกไปจาก
ค่ะ
กรุงโซลไปสักชั่วโมงเศษๆนะครับเป็นเมืองใหม่เลยเป็นเมืองศูนย์ราชการแต่เป็นเมืองต้นแบบ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ทุกจุดไปถึงกันได้ภายใน 20 นาที
อืมเชื่อมต่อกันหมดเลยค่ะ
มีกระบวนรถบัส
อืม
ขยะทั้งหลายมีท่อทางเหมือนกับไหลอัตโนมัติไปแยกแล้วก็ผลิตพลังงานทดแทนวันหลังเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวเมืองเซจงนะครับ
อืมค่ะ ค่ะ แล้วก็มีเวลลิงตันเมืองหลวงของนิวซีแลนด์ค่ะ
แล้วเวลลิงตันเมืองหลวงของนิวซีแลนด์ย้ายมาจากโอ๊กแลนด์นะครับในปี
ค่ะ
2408 นะครับก็ประมาณ 290 ตารางกิโลเมตรคนประมาณ 400,000 คนนะครับอันนี้เป็นภาพขนาดของเมือง นะครับให้เห็นเล่าขนาดของเมืองเล่าเห็นจำนวนคนให้เห็นว่าคนในกลุ่มอาเซียนบวก6นั้นเขาอยู่กันอย่างไรเมืองไหนใหญ่เมืองไหนเล็กแต่ที่เล่าทั้งหมดอยากให้เห็นว่าการย้ายเมืองหลวงการขยับการสร้างศูนย์ราชการเป็นเรื่องปกติ
อืม อืมใช่
เมืองไทยความจริงคิดจะย้ายกรุงเทพเหมือนกัน
แต่ก็ยังย้ายไม่ได้ถูกไหมคะอาจารย์ค่ะ
ยังย้ายไม่ได้ก็ยังติดขัดกันอยู่นะฮะ
ค่ะ
สมัยจอมพลป.มีสงครามโลกครั้งที่2กรุงเทพทำลายเสียหายอยากจะย้ายก็ย้ายไม่ได้
อืม อืม
สมัยคุณสมัครสุนทรเวชเป็นรัฐมนตรีช่วยกระทรวงมหาดไทยในสมัยรัฐบาลนายกธานินทร์ไกรวิเชียรก็คิดจะย้าย
ค่ะ อืมก็ทำไม่ได้นะคะ
ก็ย้ายไม่ได้ สมัยพลเอกชวลิตก็มีดำริว่าอยากจะย้ายสมัยคราวที่แล้วดร.ทักษิณก็คิดจะย้าย
ค่ะ
ไม่เคยย้ายได้สำเร็จก็ต้องดูว่าเมืองไทยเนี่ยจะกระจุกอยู่กรุงเทพหรือมีดำริจะย้ายไหมหรือย้ายศูนย์ราชการไหม
อืม อืม ค่ะ อืม
แต่ทั้งหมดทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยต้องเกี่ยวข้องกับยุทธศาสตร์ประเทศ
แน่นอนมันต้องไปทางเดียวกันถูกไหมคะอาจารย์ค่ะ
วันนี้ย้ายเฉยๆไม่ได้ครับต้องดูว่าหนึ่ง เราจะโตไปทางไหนแต่ละเมืองจะเป็นอะไรรถไฟจะผ่านกันอย่างไรเมืองไหนจะทำอะไร
ค่ะ อืม อืม
เขตเศรษฐกิจจะเป็นอย่างไรถ้าไม่มีตรงนี้เราก็จะไปไหนไม่ได้เศรษฐกิจเราจะแย่นะครับล่าสุดเมื่อเช้าเมื่อสักครู่ก่อนเข้ารายการนี้เองสภาพัฒน์แถลงตัวเลขออกมาแล้วนะครับไตรมาสที่3เศรษฐกิจไทยเติบโต
ค่ะ อืม ค่ะ ประกาศตัวเลขค่ะ
0.6% ตะกี้คุณแผนก็รายงานไปและคาดว่าทั้งปีจะเติบโตไม่เกิน
อืม
1% สุดท้ายผมต้อง
ก็พลิกการคาดการณ์ก่อนหน้านี้ใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
พูดตรงๆว่าเหมือนกับผู้ร้ายปากแข็งยอมสารภาพแล้ว <laughs> นะครับ 2-3 เดือนแล้วยัง 2% 2% ยังแบบจะดีจะดีอยู่เลยวันนี้สรุปแล้วเหลือ
อ่าค่ะ
1% ละ
อืม
นะครับพรุ่งนี้จะมาวิเคราะห์ให้ฟังว่าเกิดอะไรขึ้นกับเศรษฐกิจประเทศไทยแล้วประเทศอื่นเขาโตกันเยอะแยะเนี่ยเราอยู่บนโลกใบเดียวกับเขาหรือเปล่าเกิดอะไรขึ้น
ค่ะวันนี้ก็น่าสนใจยังไงพรุ่งนี้ต้องติดตามอาจารย์นะคะมาวิเคราะห์สดๆค่ะวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ากลับมา AEC Plus Delivery สักครู่ค่ะ